พิษร้าย ไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายอำนาจของมัน แม้ว่าเลื้อยทมิฬจะเป็นงูที่มีพละกำลังและว่องไว แต่เมื่อเทียบกับขนาดและพิษร้ายกาจของราชันพิษแล้ว มันตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ราชันพิษเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าโจมตีเลื้อยทมิฬด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า เลื้อยทมิฬหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิด แต่แรงปะทะก็ทำให้มันเสียหลักราชันพิษไม่ปล่อยโอกาสทองฉกกัดเข้าที่ลำตัวของเลื้อยทมิฬอย่างแม่นยำ ความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วร่างของเลื้อยทมิฬ พร้อมกับความรู้สึกชาที่ค่อยๆลามไปทั่วตัวมันรู้ดีว่าพิษร้ายของราชันพิษกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว พละกำลังเริ่มถดถอยการเคลื่อนไหวเริ่มช้าลงราชันพิษขู่คำรามอย่างผู้มีชัย มองดูเหยื่อที่กำลังจะสิ้นฤทธิ์ด้วยสายตาที่เหนือกว่า เลื้อยทมิฬพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ มันรู้ว่าหากปล่อยให้พิษแล่นไปทั่วร่าง